อันนี้ก็ไปซื้อให้ลูกชายไปซื้อเม็ดผัก ชอบกินกวางตุ้งดอก กวางตุ้งดอกต้นขาว เวลามาแกงอ่อมหรือว่าผัดหรือว่าแกงส้มอะไรก็ได้ มันอร่อยหอมดี ส่วนอันนี้เป็นคะน้า เอาไว้ผัดไฟแรงๆ ใส่ปลากระป๋องหรือว่าปลาเค็ม หรือผัดไฟผัดไฟแดง ตามชอบนะคะ ผัดคะน้า เดี๋ยวจะลองทดสอบปลูกสักหน่อยนึงก่อนไม่ปลูกทั้งหมด เพราะว่าปลูกผักหน้าหนาวอ่ะเขาจะงามดีเหมือนกัน หน้าฝนก็อากาศเย็นดีแต่ว่าก็จะแบ่งปลูกสักหน่อย เดี๋ยวก็จะตัดซองผักแล้วก็เทแบ่งออกมานิดนึง แก้วน้ำนี้เป็นแก้วน้ำที่ใส่น้ำเย็นไว้น้ำธรรมดา แล้วอันนี้เป็นน้ำร้อนเพื่อจะผสมเป็นน้ำอุ่น เราจะทำการแช่เมล็ดก่อน แช่เมล็ดก่อนสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้เมล็ดมัน เปลือกเมล็ดมันน่ายหรือยุ่ยอ่อนตัวลง และเขาก็จะงอกได้เร็วขึ้นนะคะ เนี่ยเอามาทดลองปลูกสักหน่อยนึงก่อน ไม่ต้องมาก แค่นี้พอ เพราะว่า จะดูว่า เพราะว่าบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับอากาศด้วย อันนี้เป็นผักกาดดอก เมื่อกี้เป็นคะน้า อันนี้จะเป็นผักกาดดอก พอดีลูกไปซื้อของเจียไตมาก็ใช้ได้ เป็นบริษัทชื่อดังของเกี่ยวกับด้านการเกษตร อันนี้ผักกาดดอกเราจะทดสอบปลูกทีละหน่อยให้ได้กิน พอได้กิน แล้วค่อยปลูกใหม่อ่าอันนี้คะน้า เทใส่แก้วเลยค่ะ เทใส่แก้วเลย อันนี้เป็นคะน้า ส่วนอันนี้จะเป็นกวางตุ้ง ค่อยๆ คนๆหน่อย จริงๆ ถ้าเม็ดไหนสมบูรณ์เขาก็จะจมลงไปอยู่ละ ถ้าเม็ดไหนไม่สมบูรณ์เขาก็จะลอย เราก็จะคนๆให้เขาล่วงลงไปข้างล่างก้นแก้ว เขาก็ล่วงเหมือนกัน มีบางเม็ดเล็กน้อยที่มันลอยตัวอยู่ แต่เราก็จะเพาะทั้งหมดนั่นแหละ ทดสอบดูมันก็เป็นธรรมดาที่มันจะงอกบ้างไม่งอกบ้าง อันนี้ผักกาดดอก กวางตุ้งดอก อันนี้คะน้านะคะ อีกครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้ ค่อยเอาขึ้นจากน้ำไปลงกระบะเพาะ ครบแล้วนะคะ แช่ไว้สักหนึ่งชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราจะเอาขึ้น เทใส่ที่กรองนะคะ สังเกตดูผักกาดกวางตุ้งมีเม็ดลอยอยู่เม็ดเดียว ส่วนผักคะน้ามีเม็ดลอยอยู่ประมาณ ประมาณสิบกว่าเม็ด นี่ผักคะน้าเม็ดลอยอยู่ประมาณสิบกว่าเม็ด นอกนั้นจม เราจะแยกเม็ดลอย เพาะไว้ต่างหาก ดูซิว่าเม็ดลอยนั้นเขาจะงอกไหม อันนี้เป็นกวางตุ้งดอกนะคะ เทไปเลย อืม เทไปเลย กวางตุ้งดอก เมล็ดพันธุ์เราคงไม่มีปัญหานะคะ พอเราเอานิ้วไปแตะเมล็ดที่ลอยอยู่ เขาจมลงหมดเลย อ่ะ อันนี้เป็นคิวของเมล็ดผักคะน้า เมล็ดผักคะน้านะคะ อืม โอเค อืม อันนี้เป็นตะข่ายกรองเศษอาหาร ตกลงเมล็ดที่ลอยๆอยู่มันจมทั้งหมด โอเค เดี๋ยวเย็นๆแล้วค่อยลงไปปลูกนะคะ เอาดินใส่ ใส่หลุมไปละ เอาแค่พอทดลอง หลายหลุมอยู่เหมือนกัน ไม่ต้องเต็มถาด อันนี้ก็คือผักกาดกวางตุ้งดอก อันนี้คือคะน้า แยกกันเลย เอาไว้คนละซีกนะคะ เดี๋ยวหยอดก่อน เวลาเราแช่น้ำเขาไปแล้วอะรู้สึกว่าเม็ดเขาจะพอง แช่น้ำอุ่นนะคะ แช่ไปหนึ่งชั่วโมงเลย แช่ได้ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง เม็ดเขาจะพองฟูเลย เดี๋ยวเอาหยอดเลยนะคะ จิ้มให้เป็นหลุมๆไว้ก่อน จิ้มให้เป็นหลุมๆไว้ก่อน แล้วก็หยอดลงไป นี่กวางตุ้งดอก ใส่ไปเลย หลุมละ สามเม็ด กลบบางๆ เรียบร้อย เดี๋ยวผ้าพลาสติกปิด โอเค ระวังทับไว้หลวมๆนี่แหละ โอเค เรียบร้อย